มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 82 บุรุษอัจฉริยะ ลมทะเลยังโชยพัด น้ำชาในถ้วยเปลี่ยนใหม่ จิงจิวชนะอีกสองกระดาน ในที่สุดสะกิดความสนใจของผู้คนขึ้นมา เนื่องเพราะเขาสวมหมวกเลยสะดุดตา และเนื่องเพราะเขาชนะติดต่อกันหลายกระดาน ที่น่าตระหนกคือระดับความเร็วของเขา ถึงแม้ว่างานเลี้ยงสีทะเลมีกำหนดเวลาในการแข่งขัน แต่ว่าเขาเดินหมากเร็วไปแล้ว โดยเฉพาะกระดานสุดท้าย คู่ต่อสู้ของเขาไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียร แต่ก็เป็นมือหมากล้อมอันเลื่องชื่อของเมืองไหโจว จึงได้รับเชิญมาร่วมงานเลี้ยงสีทะเล ไหนเลยจะคาดว่ายังพ่ายแพ้ มิหนำซ้ำแพ้อย่างฉงนงงงวย ผู้ดูแลของสำนักกระบี่ทะเลตะวันตก ผู้มีความรู้ด้านหมากล้อม และเป็นหนึ่งเดียวที่เห็นการเดินหมากของจิงจิวตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ สร้างความตื่นเต้นสงสัยกว่าเดิม ตอนแรก จิงจิวเดินหมากอย่างเคอะเขิน ยังสู้มือใหม่ไม่ได้ แต่พร้อมกับการแข่งขันเดินหมาก กลับช่ำชองชำนาญขึ้นมา บางครั้งยังวางหมากอย่างแยบคาย คล้ายกับว่าในเวลาอันสั้นนี้ ฝีมือหมากล้อมเพิ่มพูนขึ้นอย่างมาก ไม่ทราบว่าเขาทำได้อย่างไร วิชาคำนวณ ทั้งหมดหลังจากติดตามดูอยู่หลายกระดาน มีคนตั้งข้อสังเกตว่า วิชาคำนวณของคนผู้นี้กล้าแข็งไปแล้ว คนผู้นี้ยังมือใหม่ชัดๆ ตอนแรกยังวางหมากอย่างเหลวไหลอยู่บ้าง สุดท้ายเป็นฝ่ายชนะ นั่นเพราะเหตุใด เพราะว่าความสามารถในการอนุมานของเขากล้าแข็งเกินไป ขอเพียงตอนเริ่มเดินหมากไม่ผิดพลาดอย่างมหันต์ พอถึงกลางกระดานจะเริ่มเข่นฆ่า เอาชนะอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายปิดประตูแพ้ ไม่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้อีก เพียงอาศัยวิชาคำนวณเอาชนะหมากล้อมได้ เป็นเรื่องที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ไม่มีผู้ใดเชื่อว่าจิงจิวจะเอาชนะตลอดไป มิหนำซ้ำการเดินหมากเช่นนี้ ต่อให้เอาชนะได้หลายกระดาน ยังมีความหมายอันใด งานเลี้ยงสีทะเล จัดการประลองพิณ หมากล้อม ลายพู่กัน ภาพวาด ถึงแม้มีกำหนดเวลาไว้ แต่การเดินหมากดำเนินไปอย่างเชื่องช้า พิณเพียงบรรเลงเพลงหนึ่ง ลายพู่กันเพียงเขียนตัวหนังสือไม่กี่ตัว ส่วนภาพวาดอาจใช้เวลาบ้าง แต่ก็ไม่นานนัก นอกจากหมากล้อมแล้ว อีก3รายการ ล้วนทราบผลแล้ว ม่อซีแห่งอารามจันวารี มีวิชาพิณเป็นเลิศ นางเป็นศิษย์ของเจ้าอาราม เดินทางมาร่วมงานเลี้ยงสีทะเล ดีดบรรเลงบทเพลงเพลงหนึ่ง ถือว่าให้เกียรติแก่สำนักกระบี่ทะเลตะวันตกอย่างมาก หากว่านางไม่ได้ตำแหน่งวิชาพิณอันดับหนึ่ง อย่างนั้นมีปัญหาแล้ว แน่นอนเสียงพิณของนางไพเราะยิ่ง ทุกผู้คนในหอ พอได้สดับรับฟัง ล้วนสามารถยืนยันได้ สำนักศูนย์กลางได้รับการยกย่องเป็นค่ายสำนักอันดับหนึ่งแห่งยุค ครั้งนี้มีศิษย์ที่มาร่วมงานเลี้ยงสีทะเล เรียกว่า ซั่งหวานสู้ ซั่งหวานสู้ ได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะบุรุษ ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดวิชาจากถงเอียนผู้เป็นศิษย์พี่ สำนักศูนย์กลางส่งซั่งหวานสู้มาร่วมงานเลี้ยงสีทะเล ถือว่าให้เกียรติแก่สำนักกระบี่ทะเลตะวันตกเช่นกัน นี่เป็นสุดยอดของพู่กันภาพวาดอย่างแท้จริง เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรชุมนุมกันอยู่หน้าหอ มองดูภาพตัวหนังสือที่แขวนอยู่กลางห้อง และภาพวาดดอกไม้วิหกที่ด้านข้าง กล่าวชมเชยไม่ขาดปาก ซั่งหวานสู้เดินออกจากหอ ทุกผู้คนพากันเข้ามาแสดงความยินดี ซั่งหวานสู้มีสีหน้าสงบนิ่ง แย้มยิ้มดุจลมโชยลูบไล้ การวางตัวดีเยี่ยม ตอนนี้คงเหลือการแข่งขันหมากล้อมที่ยังไม่รู้ผล ภายในหอที่ห่างไปบังเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ยังมีเสียงทุ่มเถียงกันสร้างความสงสัยอยากรู้กับซั่งหวานสู้ จนเดินไปชมดู ครั้นมาถึงหน้าหอ มีคนล่วงรู้ศักฐานะของเขา พากันเปิดทางให้เขาเดินเข้าไป ภายในหอแขวนกระดานหมากล้อมขนาดใหญ่ บนกระดานวางหมากดำและขาว พันตัวกันวุ่นวาย ซั่งหวานสู้มองดูกระดานหมากล้อม ต้องเลิกคิ้วขึ้น จากนั้นสั่นศีรษะคล้ายไม่เข้าใจอยู่บ้าง มีคนสอบถามว่า ซั่งซือไฉนสั่นศีรษะ ซั่งหวานสู้ยิ้มเล็กน้อยไม่ตอบคำ ศิษย์สำนักศูนย์กลางมีนิสัยอ่อนโยนละมุนละม่อม ไหนเลยวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นได้โดยง่าย ซั่งหวานสู้คิดอ่านในใจ ไฮโจจะอย่างไรก็เป็นเมืองน้อยอยู่ห่างไกล งานเลี้ยงสีทะเลแม้จะเอิกกระเริก แต่ไม่มีบุคคลที่โดดเด่นเข้าร่วม ยกตัวอย่างเมื่อก่อนหน้านี้ เขาเพียงวาดภาพดอกไม้วิหก ตวัดพู่กันเขียนตัวหนังสือไม่กี่คำ ก็ได้รับความชมเชยอย่างมาก หากว่าคนเหล่านั้นเห็นลายพู่กันภาพวาดในชุมนุมเหมย ไม่ทราบมีความคิดอย่างไร ยกตัวอย่าง การแข่งขันหมากล้อมดำเนินถึงรอบสุดท้าย คู่ชิงชัยทั้งสองสมควรเป็นผู้เข้มแข็งที่สุดในเชิงหมากล้อม กลับเดินหมากสเปะสปะ หากเข้าร่วมงานชุมนุมเหมย คงถูกคัดออกตั้งแต่รอบแรก อย่าว่าแต่ศิษย์พี่หรือตนเอง ต่อให้ศิษย์น้องคนเล็กก็เอาชนะได้ นึกถึงตอนนี้ภายในหอบังเกิดซุ้มเสียงดังขึ้น การแข่งขันหมากล้อมรอบสุดท้ายปรากฏผลแพ้ชนะแล้ว จิงจิวผุดลุกขึ้น เดินไปทางหลังฉากตระเตรียมล้างมือ ผู้ดูแลสำนักกระบี่ทะเลตะวันตกและผู้คนส่วนหนึ่งมองดูเงาหลังของเขา ไม่ทราบกล่าวอะไรดี ทุกผู้คนเกิดความรู้สึกที่แปลกประหลาด ไม่ว่ามองอย่างไร คนผู้นี้สมควรร่ำเรียนหมากล้อมมาไม่นาน สุดท้ายไฉนเป็นผู้ชนะ พลันบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้น ซั่งซือเห็นว่าวิชาหมากล้อมของคนผู้นี้เป็นอย่างไร ซั่งหวานสู้กวาดตามอง เห็นคนกล่าววาจาเป็นชายชราสู้ผอมผู้หนึ่ง สีหน้าทอแววขุ่นข้องใจ ซั่งหวานสู้กล่าวว่า ข้าพเจ้ามีฝีมือหมากธรรมดาไหนเลยมีคุณสมบัติวิจารณ์สหายทางธรรมท่านนี้ ชายชรานั้นแหวกฝ่ากลุ่มคนออกมาเบื้องหน้าซั่งหวานสู้ กล่าวว่า ซั่งซือยังต้องกล่าวถ่อมตน ฟังว่าแม้แต่คุณชายถงเอียนเดินมากับท่าน เพียงต่อให้สามเบี้ย คำพูดพอกล่าว ในบริเวณบังเกิดเสียงอุทานดังระงม หากเอ่ยถึงอัจฉริยะบุรุษที่มีชื่อที่สุดในแวดวงผู้บำเพ็ญจิต ต้องมีชื่อถงเอียนอยู่ด้วย แม้แต่ศิษย์คนสุดท้ายของเจ้าสำนักเขาเขียวจั๋วอยู่ซุย บางประการยังสู้เขาไม่ได้ ถงเอียนมีพรสวรรค์เป็นเลิศในดินแดนภาคกลาง จนบัดนี้ก็ยังเป็นโอเซียงของผู้คนจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน โอเซียงก็คือไอดอลนะครับ นอกจากนี้ถงเอียนยังมีความสามารถในเชิงหมากล้อม โดยคว้าตำแหน่งอันดับหนึ่งในงานชุมนุมเหมยติดต่อกัน3ครั้ง จะมีคำกล่าวอีกประการหนึ่งคือ หลายปีมานี้ถงเอียนอาศัยวิถีแห่งหมากล้อมค้นหาวิถีแห่งฟ้า ไม่ว่ามองจากด้านใด ถงเอียนเป็นบุคคลอันดับหนึ่งโดยเส้นทางหมากล้อมโดยไม่ต้องสงสัย เขาเดินหมากล้อมกับซั่งหวานสู้เพียงต่อให้3เบี้ย สายตาที่ผู้คนมองซั่งหวานสู้เพิ่มความเคารพยำเกรงกว่าเดิม เขาบอกว่าตนเองมีฝีมือหมากล้อมธรรมดา ออกจะถ่อมตนเกินไปแล้ว มีคนกล่าวเยินยอว่า หากซั่งซือเข้าร่วมการแข่งขันหมาก ไม่แน่ว่าจะได้รับตำแหน่งหมากล้อมผู้กันภาพวาด3สุดยอดแล้ว ซ่างหวานซู่ฝืนยิ้มกล่าวว่า วิชาเดินหมากของข้าพเจ้าเปรียบกับศิษย์พี่ เฉกเช่นเปลวเทียนประชันกับประกายมุก ถึงแม้กระทั่งลายพู่กันกับภาพวาดก็เช่นกัน ไม่กล้ารับคำชมเชยเช่นนี้ ชายชราซูบผอมยังไม่ยอมเลิกรา กล่าวว่า แต่ว่าท่านมีคุณสมบัติวิพากษ์วิจารณ์การเดินหมากวันนี้ ในความเห็นของท่าน หมากกระดานนี้เป็นเรื่องราวใด คนผู้นี้เดินหมากทุเรศถึงเพียงนี้ เป็นผู้ชนะได้อย่างไร สำหรับกับคนนิยมหมากล้อม รูปแบบของหมากล้อมมีความสำคัญ นอกจากผลแพ้ชนะแล้ว ยังต้องมีความสุนทรีประการหนึ่ง จิงจิวเดินหมากโดยไร้ระเบียบแบบแผน ย่อมปราศจากความสุนทรี ซ่างหวานซู่รู้สึกกระบิดกระบวน แต่ยังไม่ยอมกล่าวคำหยาบคายออกมา เพียงกล่าวว่า สหายทางธรรมผู้นี้มีวิชาคำนวณน่าตระหนก เพียงแต่ไม่ใคร่น่าดู ชายชราผอมซูบร้องดังๆว่า นี่เลยเป็นการเดินหมาก หากต่ำช้าราวกับดายหญ้าหรือหาบอุจจาระ ซ่างหวานซู่แม้เห็นว่าชายชราผอมซูบกล่าวรุนแรงไปบ้าง แต่ก็เห็นพ้องด้วยจึงยิ้มพลางกล่าวว่า หากว่าข้าพเจ้าเดินหมากเช่นนี้ คงต้องถูกศิษย์พี่ดุด่าทุบตี ในบริเวณบังเกิดเสียงสนับสนุน แต่แล้วยามนั้นที่นอกวงบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้น สำนักศูนย์กลางเสแสร้งจอมปลอมสมดังคำร่ำลือจริงๆ คำพูดพอกล่าว ทุกผู้คนบังเกิดความตื่นตระหนก ครุ่นคิดว่านี่เป็นผู้ใดกลับกล้ากล่าวคำพูดเช่นนี้ต่อหน้าศิษย์สำนักศูนย์กลาง ทอดตาทั่วแผ่นดิน เรือนกระท่อมมุงจากเก็บเนื้อเก็บตัว วัดเกิดผลไม่ช่วงชิง สำนักกระบี่ทะเลตะวันตกเป็นเจ้าภาพ ย่อมไม่ก่อเรื่อง หรือว่าเป็นคนของนิกายดาบลาย หาไม่ก็สำนักเขาเขียว ทุกผู้คนหมุนตัวไป เห็นริมหน้าผา ยืนไว้ด้วยคนผู้หนึ่ง สวมหมวกเล้ยปิดบังใบหน้า ใส่ชุดยาวสีเขียว ดูจากรูปร่าง สมควรเป็นสตรีนางหนึ่ง